โอ้ น้อยใหญ่ตัวละเนาะ ท่าอยู่เลย เฮ้ย พ่ออีกแล้ว <laughs> ก็ล่ะ การแต่ว่า แข็งไงล่ะกู เดี๋ยวเก็บน้องไปสวมก่อนละ การ บ้า มันก็หาป่าได้หรอเนาะ ไปเบิ่งต่อกันนะ เรือนี่ก็พอได้ขายได้หรอเนาะ เรือกินก็ได้ โอ้ไปได้เว้ย เด้ นะการเลย แมวนี่ เต็มถุง หาเป่าไปทางใดก็นั่นมาแต่ว่า พวกนั้นนัดกูแต่จะเศร้าพุ่นเฮ้ย เฮ้ย เจ้าของเขาอยู่ปะละเนาะบัดนี้เนาะกูก็บ่ดังแต่ว่า บ่มีใครดอกเว้ย มาก็บ่ทันแล้วล่ะ ข่อยสิเมื่อละเด้อ ก็หนองามเถอะ
มานอยู่บ่
หมานตัว มันหมานอยู่ได้หลายอยู่
โอ้ได้หลายแล้วแม่นบ่
แม่นใกล้จะเต็ม ถุงปุ๋ยเลยเนี่ย ฮะ ผู้ได้ห้องถามกูเนาะบัดนี้เนาะ เจ้าของหน้าบ่ หรือกูหูฝาด บ่คือแล้วนี่ โอ้ยอยู่บ่ได้แล้ว หามีเสียงบ่ได้วะโอ้ยมันเจ้าของหน้าดอก สิแม่น
บ่แม่นเจ้าของนาดอก
เสียงบ่ได้เว้าอยู่หั่น หืม เป็นคนแล้วเป็นหยังก็อยู่นี่
เป็นผีหลอก
โอ้เป็นผีหลอก เอ้อ ผีหลอกห้ามเอ้ย อ๋อ เอาเอ้ย
ตาเป็นอิหยังหั่น
ยางบ่ออกนี่เอาไป ย้อนเจ้าเหรอเป็นไงฮะ ไว้ ถูเลยเด้อ
โอ้ยจะไม่ช่วยเนาะ เดี๋ยวไม่ไปขาดเลย ป้าดังดีใช่ปะ
เดี๋ยว
โอ้ย เฮ้ยเมื่อย คนต่อไปเชิญจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตนั่งด้วยครับผม อ่า
อ๋อก็ใส่สูทจังสี่มากบัดนี้
แม่นครับ
คือบ่ใส่สูทสุภาพกว่านี้แน่ค่ะ
มือว่านมันสุภาพอยู่ครับ อัน มันบ่แห้ง
โอ้ อันก็ที่คือจังว่าหั่นล่ะเนาะงานอยู่นี่มันก็เป็นงานของ art มันก็เป็นงานอัดเสียงแล้วก็เป็นงานสตูดิโอส่วนหลายก็เฮ็ดงานก็บ่โดนดอก
ครับ
แล้วก็สิมันก็สิเป็นงานครีเอทีฟเนาะ
ครับครับ
ก็ เฮ็ดงานกันเป็นทีมเฮ็ดหลายคนอยู่
ครับ
มันก็สิมีแผนกไผแผนกมัน
ครับ
ก็มีแผนก art แผนกสคริปต์แล้วก็ ตัดต่อ แล้วก็มีฝ่าย
เออ แล้วมากูมาบ่วะ เฮ้ย เจ้าน้ำข่อยมาอยู่อ่ะ เฮ้ย บอกปากเฮ้ยแน่เว้ย เฮ้ย เฮ้ย แม่ง นี่อะไร เฮ้ยเหี่ยวอีหลี เฮ้ย เนี่ยตายตาย หาหาปากกัน เอาป้าบอกมาหากูนี่บอกมาหาบักหานี่ปล่อยกูสิเป็นสิวะ เฮ้ยขนชิงลุกยาวๆเลย ปวดฉี่ เอาหัวข้าน
เอาอย่ามาเบิ่งใกล้ๆไว้ที่นี่สิพาเบิ่งงาน
ครับผม โอ้
อันนี้
คือว่าติดแบบที่นี่ยังเป็นประโยชน์แน่กับบ่เนาะ
ก็เขาเจ้ายังบ่ทันได้มาได้มาพากย์
โอ้ครับ
แล้วแต่คนมัก
โอ้บ่ ครับเอาโทษด้วยครับ ฮัลโหล
เหรอ เบา มึงใส่เดี๋ยวนี้ฮะ
เออข้อยสิไปดอก
งัดกูมาแต่เช้ามึงก็น่ามาแต่เย็นนี่
ข้อยมาสัมภาษณ์งาน
สมัครงานแหนงหยังสมัครงานนี่อยู่นี่ฮะ
แป๊บแป๊บนึงนะพี่ เออ แม่นอยู่พี่อยู่หม้องเขาเฮ็ดงานพี่ เจ้าอยู่ไสนี่
มาจะสอดูไหล
เออเดี๋ยวนำไปหรอก
เหรอ
โอ้ยเนาะ เออ เอาบ่หลงบ่เชื่อแล้วนี่
ยังกูยากกูลำบากยังกูฉุกเฉินนี่มึงหายหัวตลอดเลย
โอ้ย
เน่าเลย
ขาดอยู่นั่นล่ะ
เพราะกูว่าสมัครงานสมัครงานหามี ฟังเสียงอยู่นี่มันนั่งตื่นอยู่นี่ หัวเอ้ย
โอ้ยสิมานอนบ่ตื่นหยังอยู่นี่พี่
อยู่กับผู้สาวนะ
ผู้สาวอยู่ไสเดี๋ยวนี้ ไม่
เออร้องให้กูฟังเสียงดู
อ๋ออ๋อบ่หรอกบ่เชื่อ เอ้าแย่ครับ คุยกับไอ้ผมเนี่ยครับเราบ่เชื่อ
นี่ตายน้ำผู้สาวอย่างละกูนี่พอตายแล้วอยู่นี่ฮัน
ฮัลโหลค่ะ
เหรอ มึงสิตายบ่ น้องกูสิมาหาอยากหากินไหมอยู่พากันเพียวเสยเนาะ
เขามาสัมภาษณ์งานค่ะ
น้องกวนบ่ได้มักงูดอก หนาคือหวกนี่ มันตัวมึงซื่อๆเสือกูรอดอีหลี
เปล่าค่ะเปล่าค่ะไม่ใช่ค่ะ
เฮ้ยตัวก็ตัวบ่คือกูได้ยินอยู่เด้อเสียงสูคุยกันอ้อมแอมแอมเนี่ย
อ๋อไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้สาวแกค่ะ
มันเป็นแม่งบ่อยู่นำกัน
เอาห่านี่
สัมภาษณ์อีหยัง สัมภาษณ์เรื่องความฮักสูกันสองของคนหั่นบ่
เอาบักห่านี่ ก็ยังบอกว่ามาสัมภาษณ์งานสัมภาษณ์งานฟังบ่รู้เรื่องบ่
แม่น
สัมภาษณ์หยังก็อย่าแม่นดอกบอกมันเฝ้ามา คันมันบ่อยากเป็นอัมพาตหั่น
เว้าแม่งยังกระดอกกระเดี่ยไป
หาคือหวกอีอ้วน
อ่ะ ตกลงรับข่อยบ่ครับเอ้ย ก็ มื้ออื่นเริ่มงานเลยบ่ครับ